สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ส่องเขาเมื่อเราห่างออกมานะคะส่องความรู้สึกของ คนของชาวธาตุไฟนะคะ ส่องเขาเมื่อเราห่างออกมา เป็นการอ่านพลังงานจากฝั่งคนของคุณนะคะ ว่าคิดและรู้สึกอย่างไร การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ พลังงานสามารถสลับพลังงานเป็นความรู้สึกหรือนึกคิดของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมนะ เอาละค่ะ มาดูซิเมื่อไม่มีคุณเขารู้สึกอย่างไร คนนี้นะคะ move on เป็นวงกลมนะ ความรู้สึกของเขาอะนะคะ move on เป็นวงกลม เขา กำลังรอคอย มีการทุ่มเถียงนะคะอีกคนหนึ่งก็คือพยายามอยากจะ move on เดินเดินไปข้างหน้า เหมือนอยากจะแบบไม่อยากจะคิดถึงคุณนะคะอีกใจหนึ่งก็แบบเฝ้ารอนะคะแสดงว่าชาวธาตุไฟความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นระยะทางทางไกลอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจวิศวกร หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือคนทำงานที่เกี่ยวกับรถอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูต่อนะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ทีนี้หมอกำลังรู้สึกเหมือนว่าถ้ามันมีเกี่ยวกับระยะทางแล้วก็การเดินทางนะคะ คนคนนี้กำลังรอคอย นะพยายามเหมือนแบบไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจว่าเขาอะตัวเขาอะนะต้องทำตัวเองให้ยุ่งนะเหมือนว่าต้องทำงานให้เยอะต้องทำงานให้หนักไม่ให้ว่างนะพยายามเหมือนว่าเขาอะโอเคอยู่ได้ไม่เป็นไรนะแต่ในใจลึกๆที่เขาซ่อนความรู้สึกไว้เขาอะนะรอคอยที่จะเจอคุณ นะหมอจะอ่านจากพลังงาน นะผู้หญิงไปหาผู้ชายนะคะ ไม่ว่าผู้ชาย LGBT ผู้ชายหรือชาว LGBTQ ที่มาชมคลิปนี้นะคะ ก็คือให้คุณดูแล้วกันว่าในบริบทเนี่ยคุณเป็นคนที่เดินทางหรือคน ผู้หญิงเดินทางหรือผู้ชายเดินทาง แสดงว่าเขากำลังรอคอยที่จะเดินทางนะคะมาหาคุณถ้าเขาเป็นคนที่ต้องเดินทางในเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ คือไม่ได้เดินทางมาแบบด้วยที่เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ คือมันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องงาน คือเขาอาจจะคาดหวังว่าเมื่อไรนายจะสั่งให้เขาไปตรงนั้นในสถานที่เขาเจอคุณนะคะเขาคิดสิ่งนี้ ทีนี้ถ้ามันเป็นลักษณะของคุณจะต้องไปตรงนั้นเพื่อร่วมงานหรือทำงานเกี่ยวข้องกับงานนะคะ เขาก็รู้สึกเหมือนว่ารอคอยว่าเมื่อไหร่จะเจอคุณ เมื่อไหร่คุณจะเดินทางมานะรอคอยการเดินทางของคุณนะคะ พยายามเหมือนว่า เหมือน ตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนหันหลังให้กับความรู้สึกของตัวเองว่าคุณ จะมาหรือไม่มาอะไรแบบนี้นะคะเหมือนแบบ พยายาม สร้างเกาะกำแพงในใจในความรู้สึกของตัวเองอะนะคะไม่ได้ยอมรับว่า เขาต้องพยายามอย่างมากเพื่อไม่ให้รู้สึกนะไม่ให้รู้สึกคิดถึงหรือนึกถึงคุณนะคะ คือในใจอะนะไม่ไหวหรอกนะคะแบบหวั่นไหวอะนะหวั่นไหวแต่พยายามทำให้ยุ่ง คนนี้หาอะไรบางอย่างทำที่ให้ชีวิตเขานะยุ่งมากๆเลยนะแบบยุ่งวุ่นวายอะ แสดงว่าชาวธาตุไฟคุณอาจจะไปเจอใครบางคนที่เป็นธาตุดินหรือธาตุไฟเหมือนกันก็ได้หรือเป็น ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็ได้หรือดาวศุกร์ดาวจันทร์เขาอยู่กรกฎก็ได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า นานและที่ไม่ได้เจอกันนะคะ เมื่อไรจะได้กลับมาเจอกันเมื่อไรจะได้เป็นวงโคจรหรือบางคนนะคะ คุณกับเขาอ่ะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะอะไรหรอกนะคะแต่คุณอยู่ห่างไกลกับเขาเช่นคุณได้ร่วมงานกับเขาหรือเขาได้ร่วมงานกับคุณ ทีนี้เมื่อไหร่อ่ะจะได้กลับมาเจอกันอีกนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบถ้าได้ร่วมงานก็เจอมันเป็นเหมือนเขาอยากจะได้วงโคจรเดิมกลับคืนมานะคะสมมุติว่าร่วมงานกันเดือนละครั้งหรือ3เดือนครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันนานเนาะรอคอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าคุณอาจจะไปทำงานของคุณก็ได้ตอนนี้อาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาหรือไม่ว่างนะคะแต่ถ้าคุณว่างอ่ะเขาก็ยังคิดหรือคาดหวังว่าคุณอ่ะ ก็คงน่าจะไม่ได้หายไปจากวงโคจรชีวิตเขานะเขาคิดสิ่งนี้อยู่นะคะ มีพลังงานไพ่ Tower นะคะ ไพ่ Tower เนี่ยนะคะในความรู้สึกของเขาเนี่ยนะหมอกำลังมองเห็นว่า มีการส่องโซเชียลออนไลน์นะหรือเขารู้ข้อความข่าวสารอะไรจากฝั่งคุณนะคะ นะเดี๋ยวหมอขอขยาย Tower ก่อนนะโอเคนะคะสี่ถ้วย มันเป็นในลักษณะของหนึ่งนะอาจจะมีคนมาสนใจคุณ นะอาจจะมีคนมาคอมเมนต์มาจีบมาแอลคุณนะ มากดหัวใจให้คุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เหมือนคนนี้ได้รับรู้อะไรบางอย่างที่เขาอ่ะไม่พึงพอใจอย่างเช่น ถ้าคุณไปในสถานีที่ตรงนี้เพื่อเจอเขา นะทีนี้แต่คุณอะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนคือไม่ไปตรงนี้ก็ได้นะเพราะเดี๋ยวเจอเขาคุณก็ไปที่อื่นไปสถานที่อื่นนะคะเหมือนคุณอาจจะโพสต์สตอรี่ก็ได้นะคะและเขาก็เห็น แบบนี้คล้ายๆแบบนี้คล้ายๆสิ่งนี้ว่า อ้าวไม่ได้มาตรงนี้นึกว่ายุ่งมัวแต่ทำงานที่ไหนได้ นะไปหาเป้าหมายใหม่อะไรอย่างเงี้ยในความคิดของเขานะแต่คุณอะ อาจจะไม่ได้คิดสิ่งนั้นก็ได้นะคุณอาจจะไม่ได้คิดว่าไปหาเป้าหมายใหม่ก็คือเราอยากเปลี่ยนสถานที่อะนะคะเราอยากเปลี่ยนสถานที่แบบนี้เราอยากเปลี่ยน connection นะ สิ่งที่ไม่พอใจอะนะคะ ความรู้สึกนะความรู้สึกของเขาอะ เหมือนคนกำลังรู้สึกเหมือนว่า มีความหวาดระแวงว่าคนที่มาชอบตัวเองหรือคนที่ตัวเองสนใจอะ เหมือนแฟนตัวเองอะนะเหมือนแฟนตัวเองหรือคนที่เล็งๆดูๆไว้อะ แอบไปสนใจคนอื่นไปสถานที่อื่นเพื่อเปิดโอกาสตัวเองอะไปโชว์ความสวยก็ได้ไปโชว์ความหล่อของตัวเองในสถานที่อื่นและโพสต์ลงโซเชียลออนไลน์หรือ Facebook หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเห็น แล้วรู้สึกไม่พอใจ มีความหึงหวงในนี้นะคะมีความปี๊ดแตกมีความอารมณ์แบบปี๊ดแตกนะคะ รู้สึกไม่ชอบอะไรแบบนี้นะทีนี้มาดูต่อไปนะคะขอเปิดอีก5ใบ1ถ้วยนะคะ บางคนนะคะคนคนนี้กำลังนึกและรู้สึกว่าอยากจะโทรหาคุณอยากจะส่งข้อความหาคุณหรือโทรหาคุณ นะเขาคิดถึง ตอนที่มีคุณอยู่ใกล้ๆหรือร่วมงานหรือร่วมทีมอะนะคะมันเป็นความสุขสนุกสนาน หรือถ้าคุณเคยโทรหาเขานะคะเมื่อก่อนนี้นะเขาอะก็รอสายหรือรอรับโทรศัพท์จากคุณ นะคะทีนี้คนนี้นะ คิดเหมือนกันนะว่าอยากจะโทรหาคุณหรือส่งข้อความหาคุณ ไม่ค่อยมีความสุขอะเหนื่อยอะนะหรือบางทีก็อาจจะไม่มีคนช่วยงานก็ได้ ไม่มีคนช่วยงานไม่มีคนเป็นทีมอะทีมเวิร์กอะนะคะ นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า คนนี้นะอยู่ไกลคุณมากๆแล้วหายกันไปนานมากๆนะคะ มีการฝันถึงคุณนะ ฝันในลักษณะที่เหมือนว่าคุณมีคนอื่นมีแฟนใหม่มีคนใหม่อะไรแบบนี้นะคะ คือเป็นการคิดหรือจินตนาการสมมุติว่าเขาฝันแล้วเขาไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือน ความรู้สึกของความหึงหวงอะนะคะมันเข้ามาความรู้สึกกลัวและก็กังวลว่าคุณจะไม่มาตรงนี้แล้ว คุณจะไม่มาได้ไปดิวมาได้มาดิวงานกับเขาได้มาเป็นร่วมกลุ่มร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยได้มาพูดคุยอะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นกลุ่มอะเป็นลักษณะเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้มาแล้วนะคะมีความกลัวหรือกังวลว่า มันน่าจะนานเกิน นะคะ เดือนกรกฎาเกิดขึ้นนะคะเดือนกรกฎาอาจจะ7เดือนหรือ8เดือนหรือตั้งแต่เดือนกรกฎาอะไรแบบเนี้ยที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดรู้สึกอะว่าคุณไม่ได้เดินทางหรือเขาไม่ได้เดินทางนะมันเป็นการที่กลัวสถานการณ์ว่าในอนาคตอะ คุณอะจะหลุดไปจากวงโคจรชีวิตเขาใช่ป่ะเหมือนมีความกลัวออกมานะคะ ทีนี้นะ ในความรู้สึกอะ จริงๆอะตอนแรกอะนะคะมันเหมือนว่าเขาอะอาจจะคิดกับคุณแค่คนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทีนี้ เขารู้แหละว่าตัวคุณอะนะชอบหรือสนใจเขาที่มากกว่าเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานนะคะแต่คนเนี้ยกลัว อะไรอะ กลัวคนที่ตัดสินที่อยู่ในแวดล้อมอะนะในแวดล้อมอะในวงโคจรเนี่ยเดียวกันน่ะอาจจะ ในกลุ่มงานของเขากลุ่มงานของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนอะที่เป็นเพื่อนด้วยกันน่ะในกลุ่มอะนะคะ มีความกลัว คือเหมือนว่าเขาอะคีปความสัมพันธ์ของคุณไว้เป็นคนรู้จักหรือคนร่วมงานนะคะ connection เนี้ยนะ เนี่ยส่องเขาเมื่อเราห่างออกมาเนี่ยพลังงานของไพ่อะนะคะ ทีนี้ถามว่าคนเนี้ย ตอนแรกอะเขารู้นะว่า เวลามีคุณมันรู้สึกดีอะ มีแบบมีเหมือนมิตรภาพอะหรือมีคนที่จริงใจกับเขาอะทำให้เขารู้สึกเหมือนชีวิตมีความสุขอะ ไม่ต้องกังวลกับอะไรบางอย่างอาจจะเป็นภาระงานหน้าที่หรือความคิดหรือความสบายใจหรืออะไรก็ได้ที่คุณมี support เขาตรงนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ เขากำลังรู้สึกว่า ความใจดีของคุณ นะสิ่งที่เขาเคยได้รับจากคุณน่ะมันไม่มี ง่ายๆค่ะวันนี้ไพ่บอกว่า คนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าตอนที่มีคุณอยู่ แต่ตอนนี้ เขากำลังเห็นเหมือนว่าคุณน่ะมีโอกาสเลือกมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกที่จะไปนำเสนอตัวเองอ่ะ ให้คนอื่นสนใจอ่ะนะคะเขารู้สึกเหมือนไม่ชอบไม่ดีนะเพราะเมื่อก่อนเขามั่นใจว่าคุณน่ะนะไม่ว่าจะห่างหรืออยู่ไกลกันแค่ไหนคุณน่ะก็ยังจะ เป็นคนที่มั่นคงหรือ จะทำสิ่งนี้กับเขาคนเดียวจะไม่ได้ทำกับผู้ชายคนอื่นหรือไม่ได้เปิดโอกาสให้ผู้ชายคนอื่นน่ะไปใจดีไปดูแลไปเอาอกเอาใจหรืออยากจะคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขามั่นใจว่าเขาอ่ะจะได้รับการดูแล take care เอาใจใส่ แล้วก็ตัวเขาอ่ะจะต้องเป็นคนสำคัญสำหรับคุณมากที่สุดใช่หรือเปล่า นะคะ เนี่ย ในความคิดของเขานะ แต่กลับกันนะตอนนี้พอเขาได้รู้สถานการณ์อะไรบางอย่าง มันเหมือนคนที่ตอนแรกคิดว่ารู้สึกเหมือนเพื่อน เหมือนคนร่วมงานเหมือนทีมงาน ที่มีประโยชน์ร่วมกันสนุกสนุกในกลุ่มอะนะคะ ทีนี้พอเขารู้สึกว่า คุณอะจะหลุดไปจากวงโคจรชีวิตเขาจริงๆคุณไม่เอาแล้วนะคุณไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเขากลับรู้สึกว่า นะไม่อยากให้คุณเป็นอิสระหรืออะไรไปตรงนั้นน่ะ เขาพยายามอยากสลัดออกความไม่พอใจอ่ะความหึงหวงความไม่พอใจหรือเหมือนว่าทะยานอยากจะได้คุณกลับมาน่ะแต่ทำอะไรไหมอ่ะไม่ทำนะคะไม่ทำ เมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่าคุณอ่ะอยากจะมอบความรักการดูแลเอาใจใส่แต่เขากลับเป็นคนที่ไม่ต้องการเขามีความกลัว เขามีความกลัว อาจจะกลัวเกี่ยวกับงานก็ได้อาจจะกลัวเกี่ยวกับ connection อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย keep คุณไว้เป็นแค่คนรู้จักหรือร่วมงานเพราะเขาไม่อยากจะเหมือนว่าคบหรือเป็นแฟนหรือเปิดเผยให้คนรู้จักอาจจะมีปัญหาผลกระทบกับงานหรือเขากลัวที่ความสัมพันธ์ที่จะคบกับใครเป็นแบบ แต่งงานไปหรืออะไรแบบนี้มันมีความกลัวความกังวลอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจมาหรือจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรหลายอย่างนะคะก็เลยไม่สามารถให้ตรงนี้ได้ให้ความสัมพันธ์ที่คบกับคุณแบบเปิดเผยให้ผู้คนรู้ให้คนอื่นรู้อะไรเงี้ยไม่สามารถทำได้ นะคะตอนนี้เป็นไง ตอนนี้แบบ คุณไปแล้วจริงๆหรอ การที่เหมือนว่าใครบางคนน่ะ มาเอาอกเอาใจนะมามอบความรักให้สิ่งที่ดีให้อ่ะเคยได้รับแต่ตอนนี้คุณน่ะหลุดออกไปจากเสน่ห์ของเขาแล้วหลุดออกไปจากวงโคจรแล้วไม่ได้กระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะโทรหาเขาที่จะสนใจเขา เขาไม่ได้เป็นคุณไม่ได้อยากนำเสนอความสุขออกไปให้เขาแล้วก็คุณก็ไม่ได้สนใจว่า เขาอ่ะจะมาเจอคุณไหมหรือวงโคจรมาเจอไหม ถ้ามันไม่ได้บังคับว่าจะต้องไปทำงานหรือไปเจอหรือไปร่วมงานคุณก็จะไม่เจอไม่ร่วมงานคุณจะไปที่อื่น และเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าคุณสามารถเลือกชีวิตของคุณได้ว่า นะคะ ตัวเองอ่ะมีดีหรือเห็นคุณค่าในตัวเองหรือเขาอาจจะเห็นโซเชียลออนไลน์ว่าคุณสวยขึ้นดูดีขึ้นเป็นอิสระไปเดินทางท่องเที่ยวมีกลุ่มมีกลุ่มเพื่อนหรือมีใครที่ถ่ายรูปคู่กับคุณหรือผู้ชายคนอื่นอะไรสิ่งเนี้ยหมอกำลังมองเห็นสิ่งนั้นนะคะเหมือนเป็นความแบบไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่าคุณจะทำสิ่งนั้นนะโดยที่เขาอะไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่มันอาจจะเป็นไปได้จริงนะคะ นะจริงหรือเปล่านะคะช่วยตอบหมอแจนนิดนึงนะคะพลังงานของไพ่อะนะคะสิ่งที่ซ่อนไว้เนาะอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะเขาบอกว่าการที่เรารู้ว่าตัวเองเรามีเสน่ห์นะชาวธาตุไฟนะคะแล้วก็เราเนี่ยนะก็ต้องรู้คุณค่าของตัวเราเองใช่ไหมคะ สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกเสน่หากับใครมากๆหรือเราอยากได้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยแต่เมื่อถ้าเขาอะนะคะไม่ได้ลืมตามอง ไม่ได้ลืมตามองก็คือเขาไม่ได้สนใจแหละนะคะเราให้เรารู้ไว้เลยว่าความรักที่ดีอะกำลังรอคุณอยู่เหมือนชาวธาตุไฟคุณกำลังจะเจอใครบางคนนะคะ ใครบางคนที่เป็นคนใหม่นะเพราะอะไรรู้ไหมคะทำไมคุณถึงเจอคนนี้ คนนี้สอนให้คุณรู้ว่าคุณนะคะ มีเสน่ห์รักตัวเองกลับมารักตัวเองโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ไม่ต้องทำสิ่งเก่าสิ่งเดิมเวลาที่เรารักใครสักคนหรือเราเสน่หาจากใครสักคนหนึ่งเราอะไม่จำเป็นจะต้องอดทนหรือทุ่มเทโดยที่คนนั้นน่ะ ไม่ได้ลืมตา นะมองความรักที่เรามีให้หรือการกระทำของเราเขามองไม่เห็นเขาไม่เห็นค่านั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเวลาเรามีความรักอะให้เราลืมตามอง ว่าเขาอะกระทำอะไรแบบไหนกับเราให้เราทำสิ่งนั้นนะคะให้เขาอย่าทำสิ่งเก่าสิ่งเดิมแล้วคุณอะจะเจอเนื้อคู่ที่กำลังจะเข้ามาหรือเจอความรักคนใหม่โอกาสใหม่ถ้าคุณเปิดใจกว้างนะเพื่อพบเจอผู้คนคนอื่นอะในโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะในการเดินทางหรืออะไรก็ได้เราอ่ะจะพบคนใหม่นะที่ให้และได้รับเท่าเทียมกันก็คือคู่หรือเนื้อคู่หรือความรักเขารักเราเรารักเขานั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าเวลาเรามีความรักเราตะบี้ตะบันเอาความรู้สึกของเราแล้วจะทำงานในความสัมพันธ์ลืมหลับตารักเขาและเขาอ่ะก็ไม่ได้ลืมตามองความรักจากเรานะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยาก มันไปยากนะเอาละค่ะประมาณนี้นะคะชาวธาตุไฟนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ